ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นผ้ามือสองนะคะวันนี้นะคะ ค่ะผ่านไปแล้วสามคลิปค่ะคลิปนี้ค่ะ อันนี้ค่ะห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ห้าร้อยบาทแต่เนื้อผ้าสวยสีสันก็สวยนะคะ ค่ะทำไมถึงขายห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะตัวนี้ค่ะลูกไปทำงานที่เกาหลีนะคะนี่ก็ตัดชายผ้าถุงของคุณแม่ค่ะแหว่งค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะแหว่งขนาดนี้ค่ะเราเอาไปทำกระโปรงหรือเราเอา ให้ช่างป่าให้ก็ได้ค่ะแล้วก็นุ่งสดเลยก็ไม่มีปัญหานะคะ ค่ะอันนี้แหว่งตรงนี้นะคะคุณแม่ชี้จุดนะคะนี่ค่ะก็สีเขียวสดใสค่ะลายก็ยังสดใสเนื้อผ้าก็ยังหนาอยู่ค่ะแน่นหนาอยู่ค่ะแต่เพียงแต่ขลิบให้ลูกค่ะลูกไปเป็นไอค่ะไปค่ะลูกลูกไปทำงานที่เกาหลีนะคะ ค่ะก็เลยขลิบชายผ้าถุงของคุณแม่ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสีสันยังสวยเลยค่ะช่างจะไปตัดกระโปรงรูดหรือจะไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะไปนุ่งสดเลยก็ให้ช่างเขาป่าให้ก็ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะมีเกจัวหน้านางค่ะนี่ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะท่านจะเอาไปตัดกระโปรงค่ะพวกส่วนมากนี่ค่ะ คุณแม่ก็เอาผ้าพวกนี้แหละค่ะตัดกระโปรงขายค่ะท่านจะตัดกระโปรงหรือนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะอันนี้ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะขูดเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะรหัสสิบสองค่ะ ค่ะตัดกระโปรงค่ะตัดกระโปรงหรือตัดกางเกงหรือไปตัดเสื้อก็ได้ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ก็รอยขีบเหมือนกันนะคะ ค่ะขีบเหมือนกันค่ะผืนนี้ก็ก็แหว่งที่ตรงชายนะคะ ค่ะผืนนี้ก็แหว่งที่ตรงชายนะคะคุณแม่ชี้จุดให้ดูทุกจุดนะคะ ค่ะเหมือนกันค่ะผืนนี้ก็แหว่งเหมือนกันค่ะ ค่ะนี่ก็รอยขีบนะคะ ค่ะรอยขีบนี่ก็เอาใส่กระเป๋าให้ลูกไปทำงานต่างบ้านเหมือนกันเลยค่ะนี่ค่ะค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะ ค่ะแต่มีรอยขีบค่ะขีบให้ลูกไปค่ะ ใส่กระเป๋าให้ลูกเดินทางไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ค่ะคือเป็นชายผ้าถุงของคุณแม่ก็คือบารมีของคุณแม่นั่นแหละตามคุ้มตามคลองค่ะคนเก่าคนโบราณท่านอย่าถือมากค่ะเวลาลูกหลานลงบ้านลงเรือนไปหาเงินหาทองก็ จะได้ชายผ้าถุงของคุณแม่นี่แหละใส่ให้ลูกค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้อู้ผืนนี้ ผืนนี้ขาด ผืนนี้ขาดห้าร้อยบาทไม่ได้ค่ะผืนนี้ขาดนะคะ อ่าคุณแม่กำลังเห็นค่ะขาดนิดนึงค่ะอ่าคุณแม่ไม่ขายค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะถ้ามันขาดแล้วคุณแม่จะเอาไปให้เขาทำกระโปรงต่อให้ค่ะ ค่ะนี่ก็อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ผืนใหญ่เอ้ยผืนใหม่ผ้าใหม่นะคะ ค่ะผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะหางกระรอกค่ะผืนนี้หางกระรอกลุยซีมค่ะ
เรายายแมงสั่งนี่
ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ พญายว่างไว้หันก้อนคอยไล่อยู่ทั้งเพื่อนอยู่
นี่นี่นี่แมงอยู่นี่
เอาว่างไว้ก่อนนะว่างไว้หันแล้ว
ว่างไงนี้เด้อนี่
จ้า ค่ะพี่ญาติมาเรียกหาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผืนใหญ่ไอ้ผืนใหม่นะคะผ้าใหม่ผืนนี้หางกระรอกนะคะ ค่ะหางกระรอกเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะหางกระรอกนะคะ ค่ะเป็นลายหางกระรอกค่ะผ้าใหม่ค่ะ
ก็เอิ้นนี่ว่ามันเฮ็ดหยังในห้องกัน
ค่ะผืนนี้ก็ผ้าใหม่นะคะ ค่ะไอเป็นสโรงนี่ก็เป็นผ้าใหม่นะคะแต่มีรอย รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะท่านพับไว้ค่ะท่านพับไว้มันเป็น เป็นรอยแม่ไอ้มันห้อว่าห้อยแม่กระสาบแทะค่ะนี่ค่ะมันจะเป็นรอยพับเด้อค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นรอยพับค่ะเป็น มีอยู่สองมุมค่ะมีอยู่สามรอยเด้อค่ะ ค่ะหนึ่งห้อยค่ะค่ะสองร้อยค่ะ ค่ะเป็นรอยแมงกะสาบแท้น้อยๆค่ะนี่ค่ะตามห้อยพับเด้อค่ะ ค่ะผ้าพื้นนี่ห้าร้อยบาทแต่เป็นผ้าไหมเด้อค่ะ ค่ะสรงใหม่นะคะ ค่ะนุ่งเลยก็ได้ค่ะแต่เป็นรอยข้างบนนิดนิดหน่อยๆค่ะนิดเดียวนะคะรอยข้างบนนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ เพราะว่ามันมีรอยขูดรอยเขียนคุณแม่ก็ขายห้าร้อยค่ะ ค่ะคุณแม่ซื้อมาสี่ร้อยบาทผืนนี้นะคะคุณแม่ขายห้าร้อยค่ะคุณแม่บอกตามตรงไปเลยค่ะค่ะตรงไหนที่มันมีรอยแผลรอยขูดรอยเขียนก็ราคามันก็ลดฮวบฮาบลงไปเลยค่ะ ค่ะแต่เป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะผืนนี้นะผ้าใหม่มีรอยขูดรอยเขียนข้างบนแค่สองสามจุดนิดเดียวค่ะมันอยู่ข้างบนด้วยค่ะนี่ก็เป็นผ้าใหม่นะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะเอวค่ะเป็นตัดสำเร็จนะคะ ค่ะเอวยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่ะค่ะคนตัวเล็กมากค่ะเอวยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดค่ะ ท่านจะเอาให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จค่ะสามร้อยบาทค่ะผ้าตัดสำเร็จค่ะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ไม่มีบาดแผลนะคะเป็นผ้าห้าร้อยบาทค่ะของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายหมีขอขั้นค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปตัดเสื้อก็ได้ตัดกางเกงก็ได้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นลายขอนะคะ ค่ะผืนนี้ไม่มีบาดแผลนะคะค่ะบริสุทธิ์ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะเป็นลายขอนะคะ ค่ะลายขอลายเก่าค่ะลายเก่าลายขอเก่านะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะท่านจะไปตัดกางเกงก็ได้นะคะของเก่าของโบราณนี่ค่ะ ค่ะตัดกางเกงตัดเสื้อค่ะ ค่ะไปแปรรูปค่ะหรือตัดกระโปรงก็สวยนะคะ ค่ะผืนนี้ผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะแต่ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหรือตรงไหนถ้าคุณแม่ตรวจไม่เจอคุณแม่กราบขออภัยด้วยค่ะถ้าสายตาของคุณแม่มันเล็ดลอดค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ ใส่แต่แว่นนั่นแหละประจำค่ะสายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ค่ะนี้ค่ะ ค่ะหนูกัดเด้อค่ะแผลเดียวค่ะ ผ่ายังใหม่ๆดีๆเด้อค่ะ ค่ะสร้างพ้นลบให้ได้ค่ะช่างหลบให้ได้นะคะถ้าเราจะเอาไปทำอะไรค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะมันอยู่ข้างบนค่ะเราเอาไปปะค่ะให้ช่างปะนุ่งก็ได้ค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ถ้ามีรอยหูหนูกัดนี่ค่ะผ้าอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะค่ะแต่เพียงแต่หนูกัดค่ะ หนูกับผ้าไหมเขาไม่ค่อยเข้ากันค่ะ ค่ะหนูกับนี่ค่ะเขาจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ค่ะนี่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะนี่ก็สภาพ ค่ะมีแผลอยู่นี่ค่ะแผลหนึ่งนะคะ ค่ะก็ขีบให้ลูกไปเป็นไอ้ลงบ้านไปหาเงินต่างจังหวัดเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้รอยแกเอาเข็มชุนไว้ค่ะค่ะนี่ก็แผลหนึ่งก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะเพราะว่ามีตำหนิมีบาดแผลค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะมีรอยชุนแค่นิดเดียวค่ะแกจะเอาเข็มชุนไว้นะคะ อันนี้ค่ะเอาเข็มชุนไว้ค่ะ จากนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะตรงที่ คลิปนี้ก็นิดเดียวค่ะคลิปนี้ก็คลิปเอาให้ลูกไป ทำงานต่างบ้านต่างเมืองนั่นแหละค่ะรอยคลิปนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมีรอยเข็มนี่อ่ามีรอยแผลเดียวนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเอาไปตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงก็ได้ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะมีแผลนะคะบาดแผลนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะเนื้อผ้ายังอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ